นะคะ พี่พี่นักข่าวผู้โชคดีจะได้รับภาพวาดของคุณโป๊ปพร้อมลายเซ็นด้วยนะคะเอาละค่ะคุณครูคะพร้อมค่ะเริ่มต้นจากอะไรก่อนคะ
โอเคก็ เป็นรูปเด็ก แต่ว่าอันนี้จะเป็นการ์ตูนนิดนึงก็เริ่มจากหัวกันละกันอ่ะน้องๆก็ วาดวงกลม
วาดวงกลมวาดตามเลยนะคะ
วาดวงกลมมาก่อนเป็นหัวคน นะ ได้ยัง อย่างรวดเร็วนะอันนี้มีเวลาน้อย
ค่ะคุณครูดุมากเลยอ่ะคุณครูคะ
ลืมลืมตัว <laughs> เหมือนตอนที่สอนที่ที่โรงเรียน
อ่าค่ะ
ครับก็แล้วต่อไปก็ลากเส้นลงมานะ จากหัวเนี่ยวาดลงมาตรงๆเลย
วาดตรงๆเอาเบาๆไหมคะครูขา
เบาๆหน่อยเบาๆหน่อย
เบาๆเด็กๆค่ะเบาๆนะคะเบาๆค่ะ
เบาๆนะ อ่าใครที่ใส่ตัวแล้ว ตามไม่ทันนะครับใส่ตัว เป็นวงรี สองบังโดนโดนบังเหรอครับอ่ะ เป็นวงรีเห็นยังเห็นนะครับ
เดี๋ยวขอน้องอาสลับที่นิดนึงค่ะ
อ่าเป็นวงรีนะคราวนี้ใส่แขน
พอดีคุณหมอสายตาสั้นค่ะคุณครู
<laughs> ใส่แขนต่อมา
โอ้ยมีแขนเราด้วย ครูขานักเรียนฝั่งนี้ยังไม่ได้ตัวเลยค่ะคุณครู
ตัวนะตัวตัวต่อจากหัวเลยเป็นวงรียาวๆอ่าเห็นเปล่าทหารเห็นหรือเปล่าครับ ทหารเห็นหรือเปล่า ยิ้มอย่างเดียวเลย
โอ้โหคุณครูคะ ทหารเก่งมากเลยค่ะ
เก่ง
ได้หัวแล้ว
ตายเลย ถึงไหนแล้ว
ถึงตอนนี้น้องทหารตัวกำลังมาแล้วค่ะตัวแน่นมากด้วยตัวแน่นมากค่ะ
อ่าตัวเป็นวงรีนะตัวเป็นวงรี อย่าให้อ้วนมากเดี๋ยวอ้วนมากแล้วดูไม่หล่อไม่สวยนะส่วนผู้หญิงเนี่ยถ้าจะเป็นกระโปรงก็ก็ได้เป็นกางเกงก็ได้ก็ต่อจากตัวมานะ
ค่ะ
ให้เป็นสี่เหลี่ยม
เป็นสี่เหลี่ยมอันนี้กระโปรงหรือกางเกงก็ทรงเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับทรงเดียวกันไปก่อนเป็นเหลี่ยมๆไปก่อน
ค่ะ เด็กๆวาดเบาๆนะคะเบา
นะ ต่อไปก็เริ่มเป็นขากับแขนแล้วนะครับถ้าเป็นกระโปรงเนี่ยก็เป็นใส่กระโปรงไปเลยแต่ถ้าเป็นกางเกงก็มีขากางเกงให้หน่อย
ๆค่ะ
อันนี้จะเป็นเด็กผู้ชาย
คุณ ค่ะคุณครูคะ คุณครูคะตำรวจลอกข้อสอบคุณครูค่ะ
ได้ได้จริงๆแล้วมันดูได้ก็เป็นแนวทาง
อ๋อได้นะคะ
ได้ เอาแล้วนะเริ่มเริ่มเป็นตัวยังเด็กๆเริ่มเป็นตัวยัง
แอบดูค่ะ
พยาบาลยังไง
อุ้ย
โอเค
<laughs> คุณครูคะ ทหารเก่งมากเลยค่ะมีนิ้วมือแล้วค่ะ <laughs> นิ้วมือมาแล้วค่ะเออ
นะฮะ ได้ได้ครูว่าช้ากว่านักเรียน
ค่ะ
อ่ะขาก็ง่ายๆเลยเป็นแท่งเป็นแท่งลงมา เป็นแท่ง ยาวๆถ้าใครอยากขายาวเหมือน
นางแบบ
หนังการ์ตูนญี่ปุ่นที่ขายาวๆก็วาดขายาว
อ่า
ถ้าใครอยากจะขาสั้นตัวเตี้ยเหมือนพี่ก็
ค่ะ อุ้ย
ขาสั้นได้
อย่าสิคะกระกระทบหนูนะคะคุณครูขา
นะยาวๆลงมา <laughs> นะครับอ่ะ ใส่ขาแล้วเห็นไหม
ใส่ขาแล้ว
อ่ะใส่แขนแขนก็เหมือนกัน ให้เป็น แท่งสี่เหลี่ยมยาวลงมาแต่เล็กหน่อยเล็กกว่าแขนเล็กกว่าขาหน่อยหนึ่ง
ค่ะ เกือบได้แล้วนะคะ เป้าหมายของเราคือเด็กนักเรียนใช่ไหมคะ ภาพนี้ มีมือแล้วด้วย โอ้โห
ครับอือฮึ
ใกล้แล้วนะคะ
อ่ะ ตามทันยัง ตามไม่ทันใช่ไหม
น้องพยาบาลเป็นไงบ้างคะ
ค่อยๆวาด
มีแขนเสื้อแล้วด้วย
นะครับ ใส่ถุงเท้าหน่อยนึง
อันนี้เป็นชุดนักเรียนคุณโป๊ปตอนเด็กๆเลยไหมคะแบบนี้เลยไหมคะ
เด็กๆผมจะพับขาลงมาหน่อยแบบ
นี่ต้องต้องดูเปรี้ยวนิดนึง
นิดนึงนิดนึงพับถุงเท้าลงมานิดนึง อันนี้ถูกระเบียบของผมใส่ผิดระเบียบไป อ่าฮะเสร็จยังอันนี้รองเท้านะนี่รองเท้าวาดใหญ่ๆอย่างนี้เลยเพราะเราบริจาครองเท้าวันนี้รองเท้าต้องวาดหัวโตๆหน่อย
ใหญ่ๆเลยนะคะ วาดตามคุณครูเลยนะคะเด็กๆ
นี่ ใส่เชือกให้ด้วย
ค่ะเป็นรุ่นยอดฮิตนะคะ ความสามารถในการวาดภาพไม่เข้าใครออกใครนะคะ คือถ้าให้ดิฉันวาดก็คงไม่ได้แบบนี้นะ
อ่าใส่รองเท้าแล้ว แล้วคราวนี้พอตัวมันเริ่มได้เป็นสัดส่วนนี้ใช่ไหมเราก็ใส่เป็นเสื้อเลย
ค่ะ
ใส่เป็นเสื้อเป็น บางคนอาจจะเสื้อเข้าในกางเกง
เอาเด็กนักเรียนเรียบร้อยก่อนวันนี้
อ่าเสื้อเข้าในกางเกง มีเข็มขัดให้เขาหน่อยนึง
อันแรกเป็นการร่าง ตอนนี้เอาจริงแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับต้องร่างภาพก่อน อันนี้ก็ใส่ กระดุมให้เขา อ่า เป็นคอปก
อ่า ใกล้แล้วนะคะ ความเป็นจริง <laughs> เริ่มเห็นแล้วค่ะ
นะตอนนี้นักเรียนต้องแต่งเอาเองแล้วน้องๆต้องแต่งเอาเองแล้วอยากได้เสื้อแบบไหน นะใครเป็นผู้หญิงก็ใส่กระโปรง ใครผู้ชายก็ใส่กางเกง เอาลืมกระเป๋าเลยถือกระเป๋าด้วยนะ
ดูลักษณะเด็กคนนี้จะเรียนเก่งนะดูเลยค่ะกระเป๋าใหญ่ด้วย
<laughs> นะก็ใกล้เป็นรูปร่างแล้ว ได้ไหม
ถึงไหนแล้วคะเนี่ย
อ๋อคนนี้สวย
ขออนุญาตนะคะ
นี่ใส่กระโปรงเปล่า ดูของหนูเป็นกระโปรงปะคะ เป็นกระโปรงนะ
แอบดูก่อนนะคะ ขอโทษค่ะ ดู พอจะดูออกนะคะ ว่าใครมีแววในการวาดภาพเป็นพิเศษนะคะ
อ่านะ
ใกล้แล้ว
อันนี้หน้า
วาดยากไหมคะหน้า
หน้าจริงๆก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับก็ อยู่ว่าที่เด็กอยากจะวาดแบบไหนอะไรเงี้ยครับ
จะตาแบ๊วตาหวานได้หมด
ใช่จะตาแบ๊วตาหวานตายิ้มโครงหน้าเป็นยังไงเราใส่ไปกลมๆไว้ก่อนถ้าเราอยากให้หน้าเรียวก็ทำเป็นเรียววงรีนะแต่อันนี้ก็ เด็กอ้วนหน่อยละกัน
มีแก้มมีแก้มยิ้มหวานมีความสุขค่ะ
แก้มหน่อยใช่
ได้รองเท้าใหม่ ว่าไงครับตำรวจครับ ตำรวจโอเคไหมครับ หน้าตาน้องๆจริงจังกว่าตอนเข้าห้องเรียนอยู่นะคะเนี่ยตอนนี้นะคะ
ส่วนใหญ่เด็กจะชอบวาดรูป
คุณป๊อบตั้งชื่อเด็กน้อยด้วยค่ะ <laughs> ชื่ออะไรดีในเด็กชายคนนี้ ยิ้มหวานเชียว
ยิ้มกว้างๆไว้จะได้ดูสดใส
อ่า
ประมาณนี้
ใกล้ละใกล้ละ เดี๋ยวคุณครูว่าเสร็จแล้วขอคุณครูช่วยตรวจการบ้านเด็กๆหน่อยนะคะ
อืม
อ่า เรียบร้อยไหมคะของคุณครู
ของคุณครูเรียบร้อยแล้วอ่ะเด็กๆใส่หน้า อ่า
โอ้โห คุณหมอจริงจังถึงขั้นแว่นนี่แบบว่าเลนหายไปเลยนะคะ อย่างนั้นเลยทีเดียวจริงจังมากนะคะ อยากเห็นจริงๆเลยนะคะของน้องตำรวจเนี่ย
แต่ละคนหน้าก็จะไม่เหมือนกันใช่
เห็นเหล่ซ้ายเหล่ขวา
แต่ละคนหน้าก็จะไม่เหมือนกัน
ตอนแรก ตอนแรกเรายืนอยู่ตรงนู้นนะคะเห็นน้องตำรวจแบบมองขวาทีมองซ้ายทีกะว่าลูกต้องใหญ่โตมากผ่านมานิดเดียว <laughs> มีแค่เนี้ย เท่มากลูกเท่มากค่ะ อืมสิ่งเดียวที่มองเห็นชัดเจนมากของน้องตำรวจนะคะ
คือ
ผม <laughs> เน้นเลยเท่มาก
เน้นเลย ครับก็ เสร็จเรียบร้อย
ของน้องพยาบาลของเราใกล้เสร็จแล้วนะคะคุณโป๊ปช่วยเซ็นชื่อให้ด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งภาพนี้จะเป็นสำหรับ พี่ๆนะคะผู้โชคดีนะคะท่านไหนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือว่ายังไม่ได้ส่งนามบัตรนะคะรีบส่งนามบัตรเลยเพราะเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะมามอบรางวัลให้แล้ว ค่ะ โอเคน้องๆเรียบร้อยไหมคะ คุณครูคะคุณครูรบกวนเขียนชื่องานด้วยได้ไหมคะเดี๋ยวท่านที่ได้ไปอาจจะไม่ทราบนะคะจำไม่ได้หรือลืมไปแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ งานชื่องาน
ใช่พาน้องไปโรงเรียน
อ๋อเหรอครับ
เด็กๆเรียบร้อยไหมคะใครเสร็จแล้วยกมือขึ้น โอ้คุณหมอเสร็จแล้วคุณครูเสร็จแล้ว เอาล่ะเหลือน้องตำรวจเนี่ยแหละเย้ ตอนแรกไม่เสร็จตอนนี้เสร็จก็ได้ อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะถ้ายังขอเสียงปรบมือสำหรับน้องๆทุกคนด้วยค่ะ ขอบคุณน้องๆนะคะเดี๋ยวให้น้องๆพักผ่อนเลยนะคะให้น้องๆพักผ่อนก่อนค่ะระหว่างที่น้องๆไปพักผ่อนเก็บอุปกรณ์ตอนนี้นะคะคุณจะต้องขออนุญาตรบกวนถามโป๊มนิดนึงก็แล้วกันค่ะ
ครับ